สวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับ
สวัสดีครับ
บีบี
บี บีหกเก้า
หกเก้า Family หล่อเฟอร์
Family นี
ครับผมวันนี้ก็เป็นช่วงที่สองแล้วครับผม
่ ช่วงที่สองครับ
ช่วงที่สองนี่เป็นอที่สอง
ใช่ครับ
ศิลปินรับเชิญของเราในวันนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดมากเลย
เอ้ยผมอยากจะรู้แล้วว่าอที่สองนี่ใครอ่ะ
แหมรู้จักทั้งประเทศเชื่อผมเลย
เฮ้ยรู้จักทั้งประเทศเลยเหรอ
ใช่ครับผมถ้าเห็นปุ๊บนี่รู้จักกันทั้งประเทศครับ
วันนี้เขาจะมาให้คติสอนใจพวกเราด้วย
ถูกต้องครับแล้วก็จะมาร้องเพลงให้ฟังด้วย
ครับผมเยาวชนรุ่นใหม่หรือผู้ใหญ่อะไรก็ฟังกันได้เลย
ใช่ครับเดี๋ยวไม่ พบเลยไหมฮะ
อยากจะรู้จริงอที่สองนี่ใคร
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมก็ไปพบกับ พี่อูด
พี่อู้
พี่อู
อุ้ยวันนี้มาด้วย
ครับผมขอเสียงตบมือกับพี่อูนะครับสวัสดีคร
ขอเสียงปรบมือให้พี่อู้ครับผมนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ
โอ้โหพี่อู้ตัวจริงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่พี่อูเหรอ
เออสวัสดี
พี่อู้ครับ
ครับ
หน้าตาอย่างกับโรนัลดินโญ่
เออ
นั่นมันนักบอล
เออเอ้าช่วงนี้ไงทำหน้าตาเหมือนนักบอลไงช่วงนี้บอลโลก
อ๋อ
เออใช่บอลโลกกำลังมาแรง
ใช่บอลโลกครับ
นี่
ครับผม
พูดถึงบอลนี่บอกให้เลยผมนี่เล่นทุกวัน
โอ้
แล้วถ้าวันไหนนี่ติดคอนเสิร์ตอ่ะ
ออกกระโทรไปเล่น
เนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะมันการ
อันนั้นมันการพนันแล้วเนี่ย
โอ้โหการพนันเลยสำหรับผมเนี่ยการพนันไม่มี
โอ้
ไม่เคยเล่น
แม่ผมไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อพนันกันไหม
แกโอ้ยเนี่ยการพนันเลยเนี่ย
โอ้โหนี่แหละเขาเรียกการพนันเลยโอ้โห
เอาเอางี้บอกโชว์เพลงให้ฟังดีกว่า
เรา จะโชว์เพลงครับผม
เออ
มีเพลงทิ้งท้ายด้วย
โอเคจำ
ชมครับ
จำเก่าๆนะเพลงเก่าๆเลยเพลงผมดังเลย
เพลงอะไรครับ
ฟังเลย
ฟังเลยครับ
เธอ หัวใจก็ได้
โอ้โห
ไม่เบาก็ขาด ไม่เบาก็ปลิว เรา ตัวจำนำขาด
แหม อะไรตั๋วจำนำขาด
โอ
แหม้
ปะโถเอ
เล่นบอลหมด้โอ้โถไม่มีใช่ไหมครับเล่นบอล
ย
มีเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวต้องไว้แค่นี้กันก่อนดีกว่าครับเพราะเดี๋ยวพี่อู้เขาจะไปถอนฟันสองซี่ตรงหน้าของเขาครับผม
โอ้รู้สึกว่าเดี๋ยวจะไปข่มก้อนหินต่อ
แหม
ครับผมนี่สำหรับช่วงที่สองก็สอนให้รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องการพนันไม่ดีเลย
ครับผม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีครับ
ครับผมบางคนนี่อายุเยอะแล้วแต่ก็ยังเล่นการพนันนี่หมดเงินเป็นสิบสิบล้านเลยนะ
พี่อูนี่นี่เคยเล่นการพนันนี่ติดงอมแงมเลยแต่คุณพ่อขอครับ
โอ้ขอให้เลิกครับ
ขอเล่นด้วย
ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับผมล้อเล่นครับผมเออ
เอ อครับผมนี่ก็สำหรับช่วงที่สอง
อ่ะ
อยากติดตามชมอที่สามไปพบกับช่วงที่สามเลย
ถูกต้องกับกับพวกเรา บี บี หกเก้า Family หล่อเฟอร์ครับผมพวกเราไปก่อนกับพี่อู๊ดครับผม
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครั
บช่วังที่สามเจอกันครับ
บ